สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปเลือกกองไพ่ อี พี ที่ แปดสิบสาม นะคะ กับ topic ที่ว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเองนะคะ ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวก็ดูได้ที่ช่อง description box นะคะ แล้วก็เราทำไพ่ Oracle นะคะ ชุดส่องทางสว่างใจนะคะ อ่า ด้านหลังน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ เหลือแค่สี่สำรับนะคะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ ห้าร้อย บาทรวมค่าส่งนะคะ มีคู่มือให้แล้วก็เป็นข้อความควอตดีๆนะคะ เปิดให้กำลังใจในแต่ละวันได้เลยนะคะ พิมพ์ด้วยกระดาษ สามร้อยห้าสิบ แกรมนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพกระดาษเลยนะคะ โอเคมาเลือกกองไพ่กันค่ะ เขามีใจหรือเราคิดไปเองนะคะ กองที่หนึ่ง Feeling Good กองที่สอง Life Be the Best Version of You และกองที่สาม Stay Happy ไปดูคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ Feeling Good น้องชิบะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดของชาวกองหนึ่งกันนะคะ ขอห้าใบนะคะ ใบที่หนึ่ง Leo ราศีสิงห์นะคะ ใบที่สอง Cancer ราศีกรกฎ ใบที่สาม Pisces ราศีมีนนะคะ โอเค ใบที่สี่ แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ และใบที่ห้า Scorpio ราศีพิจิกนะคะ ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ จะมีราศีสิงห์ ราศีกรกฎ ราศีมีน เมถุน ตุลกุม แล้วก็พิจิกนะคะ ที่เด่นๆก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุลมนะคะ จะมีวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิบสอง ยี่สิบห้า แปดสิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ เดือนสิงหาคม กรกฎาคม มีนาคม แล้วก็พฤศจิกายนค่ะ โอเค ขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆชาวกองหนึ่งก่อนนะคะ ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง ขอสามใบนะคะ อืม ออกมาสามใบเลยเหรอ โอเค เอาเลยก็ได้ อ่ะ ชาวกองหนึ่ง ใบแรกนะคะได้ไพ่ Five of Swords นะคะ ใบที่สอง The High Priestess และใบที่สาม Ten of Wands นะคะ ช่วงนี้ทะเลาะกับใครบางคนอยู่ รุนแรงมาก อาจจะถึงขั้นแตกหัก ต้องรู้แพ้รู้ชนะเลยนะจ๊ะ ใบที่สองค่ะ High Priestess เพื่อนๆมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆนะคะ กับบางคนอาจจะยังเป็นความลับอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ คุณกับเขาแบบคุยกันเงียบๆนะคะ แล้วก็ชาวกองหนึ่งเหมือนจะมีพลังบางอย่าง มีเซนส์ มีสัมผัสกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้นะคะ ใบที่สามมา Ten of Wands ค่ะ ชาวกองหนึ่งงานหนักมากๆเลยช่วงนี้ แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย ผลตอบแทนมันไม่คุ้มค่าเลยนะคะ กับแรงที่เสียไปนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวขอมาดูหน่อยสิว่า ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้คุณกับเขานะคะเป็นไงบ้าง ความสัมพันธ์ของคุณกองหนึ่งกับเขาตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ขอห้าใบนะคะ Express your love นะคะ มีคนแสดงความรักบอกรักออกไปแล้วนะคะ เขาบอกว่า go ahead and make the romance gesture นะคะ มีการเปิดเผยความรู้สึกนะคะ ต่อมาค่ะใบที่สอง This could be the one นะคะ เขาบอกว่า you you already met the romantic partner you seek คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณตามหาแล้วก็รอคอยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ ใบที่สามค่ะ ได้ไพ่ Give your relationship a chance นะคะ Work on your partnership นะคะ ก็คือให้โอกาสความรักครั้งนี้นะคะ บางคนเคยเจ็บปวดจากความรักครั้งเก่าๆมา แล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจนะคะ ไพ่บอกว่าเหมือนคุณจะเปิดใจแล้วนะกับความรักครั้งนี้นะคะ Engagement นะคะ Your love life is ascending to a higher a higher level of commitment นะคะ อาจจะมีการพูดคุยเรื่องการมั่นหมายหรือว่าการจริงจังนะคะ เดี๋ยวถ้ามั่นแล้วแล้วจะอะไรก่อน จะมาคิดไปเองไม่ได้นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ You deserve love นะคะ You are lovable นะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจในตัวเองนิดนึง กับบางคนน่าจะมี commitment แล้ว มีการมั่นหมาย มีการพูดคุย มีการชัดเจนนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองไม่มั่นใจในตัวเองว่าดีพอไหมนะคะ ไพ่บอกว่าคุณนั้นเป็นคนน่ารักแล้วก็สมควรที่จะได้รับความรักที่ดี ดังนั้นมั่นใจเข้าไว้นะชาวกองหนึ่ง โอเค ทีนี้ดูคำตอบเลยค่ะ เขามีใจหรือคุณคิดไปเองคะชาวกองหนึ่ง เขามีใจหรือคุณคิดไปเองค่ะ ชาวกองหนึ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เราเอ่อกดกระดิ่งไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอัพคลิปทุกวันแทบทุกวันนะคะ แทบทุกวันจริงๆ ทำเป็นรูทีนไปแล้วล่ะ เขามีใจหรือเราคิดไปเองนะคะ Justice Knight of Swords นะคะ Knight of Wands นะคะ Ten of Swords นะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ จากหน้าไพ่แล้ว ถามว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเองนะ ถ้าคุณมีใจให้เขา เขาก็มีใจให้คุณ อ่า บอกแบบนี้ดีกว่า เพราะว่า Justice มันขึ้นมา Justice คือไพ่ของความยุติธรรม ความสมดุล ความเที่ยงธรรมนะคะ ดังนั้น ถ้าเราให้เขาไป เขาก็จะให้เรากลับมานะคะ ถ้าเราจริงใจกับเขา เขาก็จริงใจกับเรา ถ้าเรารักเขา เขาก็รักเรา นะคะ Knight of Swords คู่กับ Knight of Wands นะคะ ดังนั้นเนี่ย คนนี้จะเป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาด หมายถึงว่าถ้าตัวเขาไม่โอเค เขาจะไม่ทำให้หรอกนะ ในกรณีนี้เนี่ย ถ้าคุณมี engagement มีการมั่นหมายกันแล้ว ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าเขาโอเคกับคุณไงนะคะ ทีนี้ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องเจ็บปวดอะไร หรือตัวเขาเองรู้สึกเจ็บปวดอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ แต่ปัจจุบัน หรือหรืออาจจะไม่ได้หมายถึงคุณก็ได้นะ อาจจะหมายถึงว่าคนนี้ก่อนที่จะมาเจอคุณน่ะ เขาเขาเจ็บปวดหรือเขาเพิ่งผิดหวังจากความรักมาก็ได้นะคะ แต่ว่าพอมาเจอคุณมันเติมเต็ม มันเป็นคู่แท้ให้กันและกันนะคะ สองถ้วยขึ้นมาเนาะ คู่แท้แบบไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นเขาเขารักคุณค่ะ คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ ชาวกองหนึ่งนะ ยินดีด้วยนะคะ <coughs> สุดท้ายค่ะ กับไพ่ออราเคิลชุดสองทางสว่างใจนะคะ อยากแนะนำอะไรดีๆเกี่ยวกับความรักของชาวกองหนึ่งบ้าง ขอหนึ่งใบนะคะ อืม ออกมาแล้วนะคะ ถ้าวันนี้ยังทำไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะ เอาสามใบแล้วกัน <laughs> หนึ่งใบรู้สึกน้อยไป โอเค มาอีกสองใบนะคะ เวลาจะเยียวยาทุกอย่างเอง สู้ๆนะเจ้าคนเก่ง อันนี้อาจจะหมายถึงตัวเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนตัวเขาจะเจ็บปวดมาใช่ไหม ดีแล้วที่ออกมาเรียนรู้ประโยคนี้ไว้แล้วพูดกับตัวเองนะ ตัวเขาหรือตัวคุณกันแน่ที่เจ็บปวดจากความรักในอดีต อืม แล้วตอนนี้อาจจะยัง move on ได้ไม่เต็มร้อยก็ได้นะคะ จากไพ่เนาะ ชาวกองหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ ขอให้ move on ได้ไวๆ นะคะ แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เลือกนะคะ เนาะรักตัวเองเยอะๆเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณนะคะ คุณมีค่าพอที่จะได้รับความรักดีๆ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกองสองนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้ Life Be the Best Version of You นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับหัวข้อที่ว่าเขามีใจหรือคุณคิดไปเองนะคะ ขอดู พลังงานถ้าราศีวันเกิดของคุณหรือของเขาคนนั้นก็ได้นะคะ เจมินายค่ะ เมถุน เวอร์โกกันนะคะ จูปิเตอร์วันพฤหัสนะคะ วีนัสวันศุกร์ค่ะ และซาจิทาเรียสราศีธนูนะคะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ เจมินายเมถุนนะคะ เวอร์โกกัน จูปิเตอร์วันพฤหัสวันศุกร์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ วันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม หกสิบหก ยี่สิบหก สิบแปด นะคะ แล้วก็ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ เดือนมิถุนายน กันยายนนะคะ ธันวาคมนะคะ โอเค ประมาณนี้ ขอดูพลังงานของคุณชาวกองสองค่ะ เป็นยังไงบ้างชีวิตช่วงนี้สามใบนะคะ ขอดูพลังงานของชาวกองสอง สามใบค่ะ สิบถ้วยเลยเหรอ พลังงานดีจัง King of Swords นะคะ Nine of Cups โอเค ชาวกองสองช่วงนี้คิดถึงครอบครัวมาก อย่างแรงกล้า บางคนเก็บเงิน เก็บ เก็บเงินสร้างครอบครัวอยู่นะคะ บางคนมีการพูดคุยเรื่องของการแต่งงาน การมั่นหมาย การพัฒนาอยู่ร่วมกัน ย้ายมาอยู่ร่วมกันก็ได้นะคะ ใบที่สองค่ะ King of Swords นะคะ ชาวกองสองช่วงนี้รู้สึกเด็ดขาดชัดเจนนะคะ พร้อมจะ พร้อมจะตั้งดาบตั้งกำแพงกับคนที่คิดไม่ซื่อหรือคนที่เข้ามาทำร้ายคุณนะคะ แล้วก็ใบที่สามเก้าถ้วยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจะรักตัวเองมากๆเลยช่วงนี้ ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเด็ดขาดนะคะ ภูมิใจในตัวเองพอใจในความสามารถของตัวเองอย่างดีเยี่ยมนะ ชาวกองสองนะคะ ที่นี่ระวังเรื่องของอีโก้นิดนึง การที่รักตัวเองแล้วก็ ภูมิใจในตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คุณมีอีโก้แล้วก็อาจจะ ไม่ฟังคนรอบข้างได้นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะ Romance Angel ขอห้าใบนะคะ Wedding เห็นไหม คิดเรื่องแต่งงานเรื่องการสร้างครอบครัวแล้วแหละ สิบถ้วยอะเนาะ มาดูทำไม <laughs> Free yourself นะคะ เขาบอกว่า it's time to take back control of your life ตอนนี้คุณอาจจะ control ทั้งตัวคุณและ และตัวคนรักอยู่ก็ได้นะคะ ที่นี่เขาบอกว่าให้ลอง ให้ลอง ปล่อยให้เขาฟรีดูบ้าง ก็คือไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรมากมายนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ Make the effort นะคะ uh, great love is worth taking the step you are guided to take ต้องมีความพยายามในความสัมพันธ์นะคะ มีการวางแผนเป็น step เนาะ บางคนอาจจะคุยกันเรื่องแต่งงานนะ ไปทีละ step แล้วเดี๋ยวก็ค่อยพัฒนาเป็นมีลูกอะไรเงี้ยนะคะ ต่อมา let your friends help you นะคะ ความรักของคุณเนี่ยมีแม่สื่อใช่ไหมคะ Ask for and accept support from others นะคะ ให้คนอื่นช่วยเนาะ <laughs> และใบสุดท้าย you deserve love ค่ะ อีกแล้วนะ คุณน่ารักนะ คุณมีค่าพอที่จะได้รับความรัก และเชื่อมั่นว่าชาวกองสองเนี่ย เห็นคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะ โอเค ทีนี้มาดูคำถามเลยว่า ว่าอะไรนะ เขามีใจหรือคุณคิดไปเองใช่ไหม ขออภัยในความประทองของเรานะคะ เขามีใจหรือเราคิดไปเองนะคะ ขอห้าใบฮะ ชาวกองสอง เขามีใจหรือเราคิดไปเอง King of Cups Six of Swords Knight of Cups Seven of Swords Hangman เดี๋ยว คุณชาวกองสองจ๋า งง หน้าไพ่แล้วงงมากแม่ <laughs> ไม่รู้ว่าคุณกับเขามีปัญหาอะไร ไม่รู้ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่แอบทำอะไรหลบๆซ่อนๆลับหลังอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วมันเกิดเป็นปัญหา มันทำให้ตัวคุณเองหรือตัวเขาก็ได้นะคะ ที่คิดมากอยู่เนาะ น่าจะเป็นฝ่ายคุณ เพราะอันนี้เราถามถึงเขาใช่ไหมคะ เอิ่ม คุณทำอะไรลับหลังเขาไหม แล้วทำให้ตัวเขาเองคิดมากนะคะ หรือทำให้ตัวเขาไม่ไม่มั่นใจในตัวคุณนะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขามีความรักอยู่เพราะว่าไพ่ King of Cups ขึ้นคู่กับมากับ Knight of Cups นะคะ สองใบนี้ feel โอป้า daddy เขาดูแลคุณดี แล้วก็ยังรักคุณนะคะ ยังรักคุณยังรู้สึกดีกับคุณนะ เพียงแต่ว่าเขามีความกังวลใจอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เออ ประมาณนี้ คำถามเราถามแค่ว่าเขามีใจหรือคุณคิดไปเอง เขามีใจนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขา เขาก็มีปัญหาด้วย <laughs> มีความขัดแย้งในความรู้สึกด้วย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชาวกลุ่มสองนะคะ โอเค คือบางทีไพ่ก็ไม่ได้ตอบชัดเจนอะไรนะ เออ ทีนี้การที่เขากังวลนะมันอาจจะมีผลต่อการดีลเรื่องของการแต่งงานไหมนะคะ ไม่รู้ว่ามีคุณคุณคุยกันแล้วหรือยังเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นครอบครัวนะคะ ถ้าเขากังวลเขาอาจจะชั่งใจอยู่ก็ได้นะคะอ่ะดีแล้วที่ออกมาอีกแล้วประโยคนี้ ต่อมาเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ก็หันมาเปลี่ยนใจเราเองให้ยอมรับและปล่อยวางนะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองอาจจะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปแล้วมันทำให้ตัวเขาเองอึดอัดก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยลองถอยออกมาบ้าง เว้นระยะห่างบ้างนิดนึงนะคะ อย่าใช้เหตุผลตนเองในการตัดสินความไม่อดทนของคนอื่น ไม่รู้ว่าใครไม่อดทน แต่ว่าเขาบอกว่าอย่าเอาความคิดของเราไปตัดสินนะบางครั้งมีปัญหาคุณอาจจะมองว่าตัวเขาเองไม่อดทนเลยนะคะ ไม่สู้ไปด้วยกันเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเสมอ และมีขีดจำกัดของความทนได้อะนึกออกไหมนะคะ มีขีดจำกัดของความทนได้ ดังนั้นเนี่ยลองคุยกันดีๆนะคะ หาทางออกร่วมกันนะคะ โอเค ประมาณนี้สำหรับชาวกองสองฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย รักตัวเองเยอะๆแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองสามนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ Stay Happy น้องหมูเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดของชาวกองสามกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อที่ว่าเขามีใจหรือเราคิดไปเองนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะอ่า Libra ราศีตุลนะคะ Virgo ราศีกันนะคะ Mercury วันพุธนะคะ Mars วันอังคารค่ะ และใบสุดท้าย Leo ราศีสิงห์นะคะ โอเค มีราศีตุล ราศีกันวันพุธ วันอังคาร แล้วก็ราศีสิงห์วันที่ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด หกสิบหก ยี่สิบหก นะคะ วันที่ สิบห้า วันที่ ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ พูดไปแล้วเนาะ เดือนตุลาคมกันยายนนะคะ สิงหาคมประมาณนี้ โอเค ขอดูพลังงานชีวิตคุณช่วงนี้หน่อยค่ะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างหรือว่าจิตใจคุณเป็นยังไงนะคะ สามใบนะ ชาวกองสาม Strength ราศีสิงห์มาแรงมากจริงๆเวอร์ Four of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย The Devil นะคะ มีคนราศีมังกรด้วยนะคะ โอเค คุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะแกร่งเนาะทำงานได้เหมือนผู้ชายเลยนะคะ แล้วก็ strong นะคือมีเรื่องอะไรไม่ค่อยกระทบจิตใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะสามารถเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ ผู้ชายจะยอมให้คุณนะคะ Four of Pentacles ช่วงนี้ชาวกองสามเก็บเงินทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะ มีความหวงทรัพย์ มีความพยายามเก็บเงินนะคะ และใบที่สาม The Devil นะคะ มีความลุ่มหลง มีความคลั่งไคล้ มีความชอบในเรื่องบางเรื่องนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่คุณเก็บเงินซื้ออยู่ก็ได้นะ เออ แล้วก็ มีเรื่องของของเพศของ sex appeal เข้ามาเกี่ยวข้องในในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ชาวกองนี้ บางคนอาจจะเป็น friend with benefit ได้นะคะ แล้วก็ คิดถึงเขาผูกพันเขาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ มาดูอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูความสัมพันธ์ค่ะ ชาวกองสาม This is, this could be the one นะคะ เขาบอกว่า you already met the romance partner you seek นะคะ ได้เจอแล้วคนที่รอคอย คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะ codependency นะคะ addiction and are affecting your romantic life นะคะ มีการเสพติดกันและกัน มีการพูดคุยกันตลอดเวลานะคะ ใบที่สาม reconciliation นี่ไง เหมือนกับว่าจะกลับมาเจอคนเก่าๆอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า คนนี้อาจจะเป็นคนเก่าในอดีตนะคะ แล้วก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบที่สี่อ๋อ นี่ past life relationship ออกมาอีกแล้ว คู่กันเลยอะออกมาต่อกันเลย เป็นคนเก่าๆในอดีต หรือไม่ก็เป็นคนที่ตามคุณมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่เคยรู้จักกัน แล้วหายกันไป แล้วกลับมาเจอกันอาจจะเป็นคนเคยคุยเคยคบนะคะ เป็นเพื่อนสมัยอดีต ใบสุดท้ายค่ะ Pay attention to the red flag นะคะ มีใครบางคนกำลัง ระวังในความสัมพันธ์นะคะ ระวังในความสัมพันธ์เนาะ พอมีธงแดงมีสัญญาณอะไรก็ก็ระวังก็ถอยออกมานะคะ The signs are cautioning you นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้เนาะ อ่าแล้วมาดูไพ่ตอบคำถามเลยจ้ะ ขอดู ห้าใบค่ะ เขา มีใจหรือคุณคิดไปเองนะคะ Four of Wands นะคะสี่ไม้ Page of Swords นะคะ Seven of Swords Seven of Wands นะคะ Five of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ จากหน้าไพ่แล้วใบแรกขึ้นมาเลยสี่ไม้เลยนะ เขามีใจค่ะ เขามีใจ แล้วก็ ประเด็นคือเขากำลังพยายาม สร้างความมั่นคงให้ให้ตัวเขาเองอยู่ด้วยนะคะ ที่จะมีความพร้อมมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเหมือนตัวเขาเองเขายังรู้สึกว่าเขาเขายังเด็กน้อยอะ Page of Swords ขึ้นมาเด็กถือดาบ แต่ว่าตัวเขาดื้อพอสมควรนะคะ แล้วก็เงินเขายังไม่ค่อยมีเลย <laughs> ฐานะทางการเงิน คือถามว่าเขามีใจไหม เขามีใจเพียงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขมีข้อแม้อะไรบางอย่างในชีวิตของเขา เขายังต้องฝ่าฟันอะไรอีกเยอะอะ Seven of Wands แล้วเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เงินเขาก็ไม่มี แล้วเขาเพิ่งเริ่มต้น การงานอีก <laughs> จากหน้าไพ่แล้วกองนี้ดูเหมือนดอกฟ้ากับน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ก็ ก็สู้ๆละกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนของคุณละกันเนาะชาวกองสาม ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเขาก็รักมั่นคงกับคุณอยู่แล้ว นะคะ ก็ รอค่ะ มีคำเดียวเลย รอนะคะ <laughs> รอเขานะคะ รอเขาอ่ะมาดูกัน สุดท้ายอ่ะไพ่ส่องทางสว่างใจอยากบอกอะไรชาวกองสามขอสามใบนะคะ ใบที่หนึ่งกฎความพยายามใช้ไม่ได้กับทุกสิ่งบางอย่างเหนือการควบคุมนะคะ เขาอาจจะกำลังพยายามอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ การจากลาเป็นธรรมดาของชีวิต เดี๋ยว อะไรเขาจะถอดใจหรอหรืออะไร ไม่มีทางหรอกที่ทุกคนจะเป็นอย่างใจที่เราคิดและต้องการ คุณอาจจะไปคาดหวังกับเขามากเกินไปไหมชาวกองสามนะคะ ดังนั้น ต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็รอคอยเวลาเนาะ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าบางทีเขาก็พยายามแล้วจนสุดความสามารถ หรือตัวคุณเองอาจจะต้องปรับตัวเข้าหาเขานะคะ ไปพยายามกับเขาดูก็ได้นะคะ แล้วมันอาจจะสำเร็จสมหวัง เนาะ ประมาณนี้สำหรับชาวกองสามนะคะ รักตัวเองเยอะๆเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย และสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต สวัสดีค่ะ